ไม่บอกไม่รู้นะว่าเป็นช้างนะกระดูกเนี่ย
ช้างช้าง <laughs> ตรงนี้มีช้างกี่งาฮะเนี่ยตอนเนี้ย
เนาะ มีฟันล่างด้วยเป็น
อ่าฟันล่างสองฟันบนสองก็คือช้างสี่งา
ช้างสี่งานะฮะ
ไม่มีทางรู้ด้วยว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ
นะฮะอย่างเช่น
อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้นะคะ ตอนนี้
ใช่ครับ ตรงนี้เราอยู่ที่บริเวณที่เคยเป็นเหมืองถ้ำมาก่อน
อ่าฮะ
อ่าเป็นถ้ำมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทำเหมือง มีการระเบิดภูเขาตรงนี้ออกไปในอดีตละ ตรงนี้มันจะเป็นเหมืองฟอสเฟตครับ
อ่า โอ้
ฟอสเฟตก็คือเป็น เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งที่ได้มาจากพวกมูลค้างคาวพวกตะกอนถ้ำ
อ่าฮะอันไหนคือถ้ำอันไหน
ตรงนี้ตรงที่เราอยู่นี่เลยนั่นคือถ้ำเมื่อก่อนเนี่ย บริเวณเนี่ยก็มีผนังถ้ำปกคลุมเลย แต่ตอนนี้คือ
ทั้งหมดนี่เลย
ทั้งหมดนี้เลยโดนระเบิดออกไปหมดแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือนี่ก็คือพื้นถ้ำ
ใช่
ประมาณนี้
พื้นถ้ำ
อันนี้คือหลังคา
อ่าหลังคาถ้ำแต่ตอนนี้มันไม่เหลือละ
หลังคาถ้ำ เพราะมันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
ก็คือเลิกทำไปแล้ว
ยุติทำไปแล้ว หลังจากที่ยุติไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีนักสำรวจเนาะเขาก็เข้ามาดูพวกตะกอนที่อยู่ในถ้ำโดยปกติเนี่ยถ้ำอ่ะมันจะเป็นหินปูนเนาะแล้วก็ในถ้ำมันก็จะเป็นโพรง
ครับ
เวลามีการสะสม เวลาในถ้ำเนี่ยมันก็จะมีตะกอนพวก ขี้ถ้ำพวกโพรงพวกอะไรต่างๆ น้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะมาสะสมกันเป็นตะกอนถ้ำอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งในตะกอนเนี้ยก็จะมีพวกฟอสเฟตหรือว่ามูลค้างคาวมาสะสมตัวด้วย
อืม
แล้วก็บริเวณนี้แหละก็จะเป็นจุดที่มีการสะสมตัวของฟอสซิล นักสำรวจก็จะมาหาหินที่เป็นตะกอนถ้ำเหล่านี้เพื่อว่าเพื่อมาดูว่ามันจะมีฟอสซิลอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วก็มาสุ่มเอามา random มาหาเอา ก็อาจเป็นไปได้ว่าที่จะเจอฟอสซิลของสัตว์หลากหลายประเภทอย่างที่ นักสำรวจสมัยก่อนเขาเจอเนาะพวกไฮยีน่าพวกหมีแพนด้าเขาก็เจอที่นี่
ครับ ครับ อืม ก็คือเรายังเจอได้อยู่เนาะจริงๆถ้าเราหาก็คือยังเจอได้
ยังเจอได้อยู่ ยังเจอได้อย่างวันนี้เราก็เจอเหมือนกัน
ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราไม่มีความรู้ก็
ก็ไม่รู้ว่ามันคือ
ไม่รู้มันคืออะไร
อะไรใช่
เนาะ
ก็ต้องฝึกสังเกตนิดนึงนะครับ
ครับ
สีมันจะไม่เหมือนกับสีของตะกอนขี้ถ้ำก้อนนี้
อืม โอเคเราลงเราลงไปลองไปดูได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
เราลองไปดูครับ
และตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ที่บริเวณที่มันเป็นแนวของขี้ถ้ำ
ครับ
ก็คือเป็นตะกอนต่างๆของถ้ำเนี่ยที่มันมาอุดตามแนว ช่องว่าง
อืม
ก็คือโพรงที่อยู่ในถ้ำนะครับเราก็จะเห็น ความแตกต่างระหว่างหินปูนกับที่มันเป็นตะกอนถ้ำ
นี่หินปูน
ใช่ อันนี้แล้วข้างล่างเป็นตะกอนถ้ำอย่างชัดเจน ตะกอนถ้ำมันแข็งโดยที่มันได้สารละลายหรือว่าพวกน้ำที่มันละลายมาจากหินปูน มาเชื่อมประสานเหมือนกับเป็นน้ำปูนอีกทีนึงทำให้มันเกิดการแข็งตัว แล้วก็เวลา
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขามาระเบิดเอาเขาจะเอาตรงขี้ถ้ำเนี่ยแหละมา
ข้างล่างนี้ส่วนนี้
ใช่เอาไปทำฟอสเฟตแล้วก็ในตัวขี้ถ้ำตัวนี้เองก็จะมีพวกสัตว์น้อยใหญ่ที่มันเคยตายมาก่อนมันก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้ ก็เป็นหลักฐานหนึ่งในการหาฟอสซิลที่อยู่ในในโพรงถ้ำ
อืมนี้นะคุณผู้ชมเราก็มาเข้าถ้ำผิงไฟพักกันสักเล็กน้อยกับ
พิงไฟ
มนุษย์โบราณ
กับมนุษย์โบราณ
เนาะเรื่องราวเป็นไงครับมนุษย์โบราณที่เกาะคา
ที่ลำปางนี้เนาะก็คือเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็มีทีมนักวิจัยนะครับเขาก็มาศึกษาหาชิ้นส่วนตัวอย่างที่ที่ลำปางเพราะว่าเขาคาดว่าน่าจะมีการอพยพของมนุษย์โบราณพาดผ่านในโซนของภาคเหนือ
ครับ อืม
ก็ลงไปถึงมนุษย์ชวาจากจากจีนเนี่ยผ่านภาคเหนือของลำปางแล้วไปถึงมนุษย์ชวาที่อินโดนีเซียก็เลยมาที่ลำปางแล้วก็ไปเจอเหมืองเหมืองหินเก่านะครับเป็นเหมืองอ่าทำแร่ฟอสเฟตแล้วก็ไปหาชิ้นส่วนของฟอสซิลนะฮะก็ไปเจอชิ้นส่วนของกะโหลก
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
คาดว่าเป็นกะโหลกของมนุษย์โบราณกะโหลกของสิ่งมีชีวิตนะครับก็ตั้งชื่อว่าเป็นมนุษย์ลำปางหรือว่ามนุษย์เกาะคานั่นเอง
อืม อืม ครับคาดว่าเขาคาดว่ามีอายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ ห้าแสนถึง แปดแสน ปี
อืมนอกครับ
นะอายุอายุจะกว้างหน่อยนึง
นอกจากกะโหลก
กะโหลกก็จะมี
เจออะไรไหมฮะ
นอกจากกะโหลกก็จะเจอพวกฟันของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำเนาะ
อืม
ที่ที่ตายในถ้ำถูกเก็บรักษาโดยถ้ำพวกฟันไฮยีน่าฟันกวางเหล่านี้นะครับแล้วก็นอกถ้ำใกล้เคียงในลำปางเองหรือว่าในอำเภอเสริมงามใกล้ๆเนี่ยก็ยังเจอพวกเครื่องมือหินตามตามแม่น้ำ
อืม ครับ อื
เราเจอเครื่องมือหินด้วยนะแต่ว่าเครื่องมือหินเหล่านี้เราไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นของมนุษย์โบราณจริงๆหรือว่ามนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ
ม อ๋อแตกต่างกัน
แตกต่างกันลักษณะแตกต่างกันเพราะว่ามนุษย์มนุษย์โบราณเนี่ยก็เริ่มใช้เครื่องมือหินเป็นแล้วล่ะ
ครับ อืม
ในการล่าสัตว์ในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตแล้วก็มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ก็ใช้เครื่องมือหินเป็นเหมือนกันแต่ลักษณะลวดลายเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
ครับ อืม อืม
ซึ่งในลำปางเนี่ยเราเรามีการค้นพบตั้งแต่มนุษย์โบราณจนถึงมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ก็เรายังเจอภาพเขียนสีเนาะอยู่ที่ประตูผาในลำปางถ้าเป็นภาพเขียนสีของมนุษย์โบราณเหมือนกันที่สวยงามมากแต่ว่าจะเป็นมนุษย์สมัยใหม่นิดนึงนะครับแต่ว่ามนุษย์เกาะคานี้จะอยู่ในเหมือง
อืม อืม อืมอยู่
เหมืองเก่า
อ่ะเข้าเรื่องเลยบอกว่าอยู่ในเหมือง
ครับ
แสดงว่าภาคเหนือทำเหมืองกันเยอะ
โอ้ภาคเหนือมีเหมืองหลากหลายประเภทเลยเดี๋ยวผมผมยกเหมืองมาให้คุณผู้ชมได้ดูดีกว่านะครับว่า
ยกขึ้นมาบนตึกเลย
ยกขึ้นมาที่นี่เลยที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลย
อ่ะ ที่นี่มันเกินไปแล้วไดโนเสาร์ก็เลี้ยงเหมืองก็มี
ไปไปไปดูเหมืองกันดีกว่านะฮะไป
อ่ะไปดูเหมืองกันดีกว่า ครับ
แล้วตอนนี้ผมพาคุณอิดมุดอุโมงค์เหมืองแร่นะฮะ
โอ้โห
อันนี้เราจำลองบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ยก เหมือนจริงๆเหมือนจริง
แล้วก็มีด้านข้างเนี่ยที่เห็นเป็นไฟสว่างสว่างนี้ก็คือตัวอย่างแร่นะเราเอาแร่ที่พบในประเทศไทยอ่ะมาให้นักท่องเที่ยวได้ได้เห็นของจริงเลย
ๆแร่อะไรเยอะที่สุดในไทย
โอ้ปัจจุบันนี้ก็ต้องยกให้ถ่านหินเขาเรียกว่าเป็นแร่เชื้อเพลิงเยอะมากแล้วก็แร่อื่นก็มีนะอย่างเช่นแร่อุตสาหกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็น
ถ่านหิน ครับ
แร่หิน
เหล็ก
เหล็กก็มีเหล็กก็มีหินปูนดีบุกปัจจุบันนี้หายากมากละ
เหล็กก็มี ดีบุก ครับและ
เพราะว่ายุติการทำเหมืองไปแล้ว
อ๋อและอะไรไม่มีในเมืองไทย
น่าจะเป็นแร่แร่ที่มีมูลค่าอย่างพวก พวกแร่เพชรอย่างเงี้ย
เพชรอย่างงี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีนี่ไงผมแนะนำเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับและแร่ตัวนี้นะฮะแร่ฟลูออไรต์ก็เป็นอีกหนึ่งแร่ที่ปัจจุบันยังมีการดำเนินกิจกรรมเหมืองแร่อยู่
ในภาคเหนือ
อยู่ที่ ในภาคเหนือครับอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อ๋อ ครับเข้าไปทำอะไรคน
นะครับ เขาเอาไปใช้ในการอุตสาหกรรมนะเอาไปใช้หลายๆสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำพวกสารละลายแล้วก็ฟลูออไรต์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอาไปใช้ทำยาสีฟันเนาะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าฟันคุณอาจจะหักได้ถ้าเอาเอา
อืม ครับ อ่า เออสะกดคนละแบบกันอันนี้ฟลูออไรด์อันนั้นจะเป็นฟลูออไรด์
อ่า อันนั้นเป็นเป็นสารละลายไปนะครับก็
อืมครับอืม
การเรียนรู้ทำเหมืองตรงนี้นะจะได้ให้น้องๆได้สัมผัสบรรยากาศเพราะว่า อุโมงค์เหมืองแร่แบบนี้
ครับ
ไม่มีแล้วในประเทศไทยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแร่แบบแร่ขุดเนาะเป็นบ่อเหมืองแร่ขุดตักซะมากกว่า
อืม ครับอืมแต่เหมืองแบบใต้ดินอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้ว
นะครับอย่างที่ที่เหมืองแม่เมาะ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็เหมืองใต้ดินจำลองบรรยากาศให้ดู
ครับ
อืม
ลำปางผมเคยมาสักปีสองปีก่อนนะแผ่นดินไหว
อืม
รอยเลื่อนไม่มีรอยเลื่อนอะไรใช่ไหมรอยเลื่อนลำปางหรืออะไรสักอย่าง
อ่า ลำปางมีรอยเลื่อนหนึ่งชื่อว่ารอยเลื่อนเถิน
ครับ
รอยเลื่อนเถินเป็นรอยเลื่อน ที่อยู่ทางใต้ของจังหวัดลำปาง
อืม
เป็นรอยเลื่อนที่สามารถขยับตัวได้อยู่เขาเรียกว่ารอยเลื่อนมีพลัง
อืม ครับ
ในประเทศไทยรอยเลื่อนมีพลังนี้มีสิบกว่ารอยเลื่อนนะฮะ
อืมที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวแถวแถวภาคเหนือ
ใช่ ภาคเหนือนี่คือเจอบ่อยเลยเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของรอยเลื่อนมีพลังแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไป
ครับต้องทำยังไงถ้าผมมาเที่ยวภาคเหนือแล้วเจอแผ่นดินไหวต้องทำยังไง
เพราะว่าแผ่น อ่าวันนี้เราเราก็ยังมีห้องเป็นห้องกิจกรรมเนาะ
อ่ะ
เอาไว้รับมือแผ่นดินไหวว่าเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวแบบนี้เราต้องรับมือยังไง
ครับ เหมือนเด็กญี่ปุ่นเหมือนประเทศญี่ปุ่นที่เขามีซ้อมแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้เลย
ใช่ใช่ที่ที่นี่เราก็มีเหมือนกันอยู่ข้างล่าง
อุ้ยไฟดับว่ะคุณผู้ชม
ไม่ไม่
เหมืองไฟดับ
ต้องต้องเดินต้องเดินผ่านโซน
เราต้องหนีไปแล้วล่ะเราต้องหนีไปแล้วล่ะ ครับหมูเมื่อกี้เราหนีออกจากเหมืองกันมาไฟดับ
ไฟดับไฟดับ
<laughs> ครับ
ห้องตรงนี้นะคือห้องสาธิตแผ่นดินไหว
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะมาลองสถานการณ์แผ่นดินไหวกันข้างในก็จะมีน้องอีกคนนึงรออยู่กับน้องปูเป้นะฮะ
อืม ครับ ครับเป็นเจ้าแม่แผ่นดินไหวจะพาเราไป
เจ้าแม่แผ่นดินไหว
อาจจะคุณปูเป้เขย่า
เขย่าเขย่า
<laughs> แต่เราไปดูว่า เราจะได้เรียนรู้ถ้าเจอแผ่นดินไหวขึ้นมาต้องทำยังไง
ใช่ครับ
เนาะสำหรับคนที่อยู่แถวๆแนวรอยเลื่อนอย่างคนภาคเหนือ
อืม
ก็อาจจะเจอกันบ่อยๆหลังจากนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยอาจจะอาจจะมีการกึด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 
ใช่ ใช่ครับ
จะเอาชีวิตรอดไม่ใช่เอาชีวิตรอดสิจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ใช่ ใช่ครับไป
เนาะ ขอตัวไปเข้าไปดูเข้าไปลอง
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้นะเราก็อยู่ในห้องแผ่นดินไหวใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดแผ่นดินไหวต้องทำยังไง
อย่างแรกสุดที่ง่ายสุดเลยก็คือหาที่กำบังที่แข็งแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะที่แข็งแรงนะคะหรือถ้าไม่มีโต๊ะถ้าเรามีกระเป๋าหรืออะไรที่สามารถที่จะเอามาบังศีรษะของเราได้เนี่ยก็เอามาบังศีรษะของเราไว้ก่อน
การหัวแตก
ใช่การเผื่อมีอะไรร่วงใส่หัวของเรา
อ่าฮะ
นะคะถูกต้อง
แล้วก็
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ตอนนี้เรามีแต่เก้าอี้
ใช่ถ้ามีเก้าอี้ก็เกาะไว้ให้แน่นๆละกันเนาะอาจจะลงไปนั่งข้างล่างแล้วก็เกาะเอาไว้เพื่อกันไม่ให้แบบว่าเก้าอี้มันอันนี้นะคะแต่ว่าเก้าอี้ปกติแล้วอ่ะมันก็จะสั่นไหวตลอดนะและแผ่นดินไหวเราไม่มีทางรู้ด้วยว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ
อ่าฮะ นะฮะอย่างเช่น
อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่มีใครรู้นะคะตอนนี้
โอ้แล้ว
หยุดแล้วค่ะหยุดแล้ว
แล้วแผ่นดินไหวอยู่ต้องทำไงต่อฮะขั้นตอนต่อไป
ถ้าหยุดแล้วเราต้องรีบออกนอกอาคารทันทีค่ะเราต้องรีบอพยพออกนอกอาคารทันทีค่ะ
ไปเร็ว อพยพอพยพอพยพ
ไปค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมเราก็
ค่ะ เอาชีวิตรอดมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้แล้วนะคะตอนนี้
เหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อย <laughs> อยากให้ผู้ชมได้มาเล่นจังเลยนะ
ใช่ค่ะก็
เปิดยังไงมั่งกับห้องนี้
ปกติห้องจำลองแผ่นดินไหวของเราเนาะไม่ได้เปิดเป็นเออปกตินะคะแต่ว่าเราจะเปิดในโอกาสสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันหยุดยาวหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเออทุกท่านเนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเราได้นะคะ
ชื่อว่าเพจ
ชื่อว่าเพจพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาลำปางค่ะ
ครับแล้วก็ นี่สดๆร้อนๆข้างหลังพวกเรานะฮะก็เป็นเรื่องราวของ
ใช่แล้วนะคะ เป็นเกี่ยวกับนิทรรศการพิเศษอันใหม่ของเราเลยนะคะก็คือหินสายมูพลังแห่งรักศรัทธาและอำนาจนะคะก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหินสีมีพลังต่างๆนะคะว่ากว่าจะมาเป็นหินสีมีพลังอย่างเงี้ยเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกาลเวลามายาวนานแค่ไหนนะคะ
อืม และมีความเชื่ออย่างไรกันบ้าง
ถูกต้องค่ะและเนี่ยพิเศษสุดเลยถ้าใครยังไม่เคยจับกระดูกไดโนเสาร์ของจริงหรือว่า
เนาะ
rose quartz แบบนี้เพื่อเพิ่มพลังรักใช่แล้วต้องเพิ่มพลังรักนะคะ
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง <laughs>
แวะมาได้และไฮไลท์ของเราเลยก็คือ
อืม นี่เลยดินแดนแห่ง
แก้วโป่งขามนั่นเองนะคะเป็นของดีของเด่นของจังหวัดลำปางเลยนะคะตัวแก้วโป่งขามจะมีสรรพคุณใช่เขาเชื่อกันว่าจะปกป้องคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆให้โชคให้ลาภนั่นเอง
อืมลำปาง อืม ก็มีเขาเชื่อกันว่าอ่า อืม เมื่อกี้เราก็รอดจากแผ่นดินไหวมาได้เพราะว่าปูขา
ใช่เพราะแก้วโป่งขามนั่นเองใช่
<laughs> อ่ะนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดอยากมาเที่ยวอ่ะมาผ่านลำปาง
ค่ะก็สามารถแวะมาที่พิพิธภัณฑ์ของเราได้นะคะอยู่ติดกับถนนพหลโยธินเลยนะคะเราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารนะคะจนถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลาเก้าโมงครึ่งค่ะจนกระทั่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่งเลยหยุดวันจันทร์วันเดียวเท่านั้นค่ะ
อืม ค่าเข้าล่ะฮะเป็นยังไงบ้าง
ค่าเข้าค่ะถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะเด็กสิบสามปีขึ้นไปสิบบาทค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่สามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะพี่อีกใช
กี่บาท สามสิบบาทเท่านั้น ค่รับแล้วก็น้องมาใครที่มาจะไปเชียงใหม่จะไปอะไรผ่านลำปางเนาะก็แวะมาได้
ใช่ แวะมาเที่ยวได้ค่ะ
หรือ นอกจากนั้นได้ข่าวมาว่าเนาะมันมีที่ท่องเที่ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ จี โอทัวร์
ใช่เป็นเหมือน Geo Park ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาต่างๆของจังหวัดลำปางมีหลากหลายแหล่งเลยค่ะถ้าสนใจจะไปทางธรรมชาติอาจจะไปน้ำตกแจ้ซ้อนมีน้ำพุร้อนแช่น้ำพุร้อนต้มไข่ถูกต้องนะคะหรือถ้าอยากแบบ
อ่า อืม อืม ต้มไข่
adventure หน่อยๆก็ไปผาหอบไปพายเรือคายักที่ผาหอบได้อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นก็ไปที่ถ้ำที่อำเภองาวนะคะถ้ำผาไทยแบบนี้โอ้โหมีหลากหลายให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยได้เลือกสรรเลยที่จังหวัดลำปางของเราค่ะ
อืม อืม จังหวัดลำปางนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ทางผ่านเนาะมาแวะเที่ยวแวะนอนสักคืนสองคืนก่อนเขาจะไป
ใช่ค่ะ
อ่าเชียงใหม่เชียงรายหรือจะไปที่อื่นก็ได้เนาะมีอะไรหลากหลายให้เล่นเนาะมาเล่นห้องแผ่นดินไหวอยากให้มาเล่นสนุกมากนะครับสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องมาค่ะต้องมา
เนาะสำหรับวันนี้ก็
ใช่ค่ะ
เราก็เดินทัวร์แล้วมาทั่วแล้วล่ะก็ขอฝากนะพิพิธภัณฑ์นี้เนาะให้
ค่ะ
คุณผู้ชมเนาะมาเที่ยวกันนะครับก็บอกแล้วมาจากอพวชนะมาทักทายได้ทั้งปูเป้เนาะแล้วก็
ใช่ค่ะพี่เข้ากล้องใช่
พี่ข้าวกล้อง เนาะก็เจอกันก็ทักทายได้ใจดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณนะครับคร
ใช่ค่ะ ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ับแล้วก็ ฝากขอบคุณพี่ข้าวกล้องด้วยนะฮะ
ได้
ว่าที่ให้โอกาสเรามาถ่ายทำรายการในวันนี้นะฮะสำหรับคุณผู้ชมเนาะที่ชื่นชอบรายการเราก็กดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ
กันต่อไปส่งกันต่อไปให้คนได้รู้จักสถานที่แห่งนี้เยอะๆนะครับแล้วก็ตอนหน้าเราจะไปที่ไหนกันก็ฝากคุณผู้ชมติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปลูก
รูปด้วย